อันนี้คือพระปิดตาพิมพ์ใหญ่ใช่ไหมครับรุ่นรวยแสนล้าน
ครับพระปิดตาพิมพ์ใหญ่เนี่ยเขาใช้มวลสาร เดียวกับพระขุนแผนปี 2568 แล้วมวลสารรุ่นเนี้ยอย่างพระปิดตาเนื้อสีเขียวเนี่ย
ครับ นี่แหละฮะอันเนี้ย
นี่คือสีเขียวที่เน้นทางด้านสีผึ้งเขียวของหลวงปู่ทาบ
อันนี้ด้านหลังฝังตะกรุด
ใช่ฝันตะกรุด
คู่ด้วยครับ
ใช่ฝันตะกรุดคู่อย่างสีชมพูเน้นว่านสบู่เลือดอะไรเงี้ยก็ต้องเน้นมวลสารแต่ละอย่าง
อ๋อ ครับผม
สีเขียวก็เน้นทางด้านสีผึ้งสีดำก็เน้นใบลานหรือว่าเน้นไผ่ดำไปแต่ละองค์แต่มวลสารหลักๆเป็นมวลสารเก่าทุกองค์ก็ต้องมี
ทุกองค์มี
แล้วทุกองค์ต้องทาสีผึ้ง
ครับผม
แล้วตะกรุดทุกดอกเราต้องให้ทำการเคี่ยวแช่สีผึ้งก่อน
ฮะ
เพื่อที่ว่าให้สีผึ้ง
อ๋อ ซึมเข้าเนื้ออะไรอย่างงี้อ๋อ
พุทธคม ในจากสีผึ้ง ใช่ครับ
ครับแล้ว มีเนื้อไหนที่แบบเด่นๆบ้างครับที่คนแบบโอ้โฮอยากได้กันเลยอะ
นี่แหละครับองค์นี้ครับเป็นเนื้อกายศาสตร์
อ๋อ เนื้อกายศาสตร์คืออะไรฮะ
ที่เราเรียกกันว่ากายศาสตร์ก็คือเป็นเนื้อที่ว่า
ครับ
รวบรวมมวลสาร ว่านต่างๆและน้ำมันต่างๆรวมสีผึ้งต่างๆของหลวงปู่สุขและหลวงปู่ทิมแล้วครูบาอาจารย์จำนวนมากไว้ที่ หนักไว้ที่พระองค์เดียว
ไว้ที่เนื้อนี้เลยด้านหลังเป็นตะกรุด
ใช่ ตะกรุดมหาปราบ
ครับผมตะกรุดมหาปราบ
ตะกรุดเดียวตะกรุดดอกเดียว
อีกเนื้อหนึ่งฮะอันนี้คือเนื้อก้นครกใช่ไหมฮะโอ้ผมเห็นแล้ว
ใช่ครับ อันนี้ก็รวม
โดดเด่นมากเลยครับพี่อันนี้
แล้วก็รวมมวลสารของทุกอันไว้ที่เนื้อเดียวเหมือนกันแต่ว่าวิธีการรวมมวลสารจะต่างกัน
ครับอันนี้มีปิดทองด้วย
ใช่ปิดทองหน้า
ครับผมแล้วด้านหลัง
เอก แล้วด้านหลังก็จะมีพระปิดตาที่ว่าบล็อกแตกแล้วครับ
อ๋อ
พระปิดตากฐินปีนี้ปีที่ผ่านมาเป็นองค์ไม่แต่ปีกรองพิมพ์
ครับผม รุ่นเนี้ยครับมีกี่เนื้อกี่รายการครับ
ก็รุ่นนี้ในรายการทั้งหมดมีประมาณ30รายการ
30 รายการ
ครับแต่ว่า
ครับ
เลือกเจาะจงบูชาแต่ละรายการยังไม่ได้เพราะว่าจำนวนลูกศิษย์แต่ละคน
ครับ ครับ
ก็จำนวนมาก
ความอยากได้ของแต่ละคนนะครับพี่เนาะ
ใช่ครับ ครั้งแรกเราก็ใส่ซีล
ครับ
ทึบให้ทุกคนสามารถมีสิทธิ์จับจองก่อน
ครับผม
แล้วจับจองแล้วเมื่อวัตถุมงคลออกแล้วเราจะนำไปพุทธาภิเษกวันที่8มกราคมที่วัดละหารไร่
วัดละหารไร่หลวงปู่ทิมเลยครับผม
ครับ ครับ เมื่อพุทธาภิเษกแล้ว
ครับ
ท่านที่ได้รับวัตถุมงคลไปแกะออกมาถ้าท่านเจาะจงที่จะบูชาเนื้อไหนเป็นเฉพาะเจาะจงท่านก็เลือกบูชาได้หลังจากนั้น
ครับ เรามีกลุ่มวัตถุมงคลไหมครับ
มีกลุ่มวัตถุมงคลเป็นกลุ่มศรัทธาบารมีหลวงพ่อสุขวัดหนองฆ้อ
อันนี้ใน Facebook ไปดูได้เลยครับ
ใน Facebook สมาชิก 150,000
อ๋อใครที่จองวันนี้ไม่ทันสามารถไปหาบูชาได้
ครับ รอ บูชาได้เดี๋ยวก็มีคนมาแบ่งปัน
ครับผม